ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน อย่าไปรับปากกับผี ผมมีประสบการณ์จริงที่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง กับเหตุการณ์นี้ มันเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก ผมเป็นคนที่ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องผี พอเรียนจบ ผมได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี โรงแรมแห่งนี้มีห้องพักอยู่ห้องหนึ่ง ที่อยู่หลังโรงแรม จนสุดทางเดิน ห้องพักห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มาก ซึ่งมันเคยเป็นห้องเก็บของมาก่อน หอพักจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ด้านล่างสุดของโรงแรมที่ชั้นนี้ ทางโรงแรมตอนนี้มีไว้ให้แค่พนักงานพักเท่านั้น และที่หน้าห้องของผมก็เป็นห้องร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย คาดว่าในตอนนี้คงจะใช้เป็นที่เก็บของ แต่ก็คงจะไม่ได้เปิดเท่าไหร่ จึงได้มีฝุ่นขึ้นปกคลุมบริเวณทางด้านหน้า และที่สำคัญห้องพักห้องอื่นๆนั้น อยู่ห่างกันไปหลายห้องมาก ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ถัดไปอีก สี่ถึงห้า ห้องได้ เวลาไปซื้อของ ผมก็จะยืมรถมอเตอร์ไซค์ของโรงแรมไป ผมชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของเวลาห้าทุ่มเป็นประจำ เพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยจะมีในช่วงนั้น ตอนแรกที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปซื้อของ ผมขับรถไปไม่ถึงครึ่งทาง ก็ชอบมีหมาวิ่งไล่กัดแล้วก็เห่า หมามันตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมากครับ มันมีอยู่หลายตัวเลยทีเดียว วันต่อมาผมก็เปลี่ยนไปซื้อของอีกทางหนึ่ง แต่ในที่นี้มันเป็นซอยที่มืดมาก ซึ่งหลอดไฟตามถนนนั้นเสีย มันติดติดดับดับ และเสาไฟก็ตั้งอยู่ก็ค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควร ขณะที่ขับรถไป ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับซอยหมาดุที่ผ่านมาหรือไม่ ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีหมาออกมาไล่กัดสักตัว บรรยากาศสองข้างทางเป็นป่าต้นไม้รกไม่มีบ้านคน แถมถนนก็เป็นหลุมด้วย ทำให้ดูวังเวงเอามากๆขณะที่ขับรถไปก็เผลอได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อผม ต้น ผมก็เลยเผลอขานรับ ครับ ผมพูดตอบรับไปซึ่งเป็นนิสัยติดตัว เวลาที่มีคนมาเรียกชื่อผม ผมก็ตกใจอยู่นึกว่าหูแว่วไป ผมจึงไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าต่อไปหากว่าเป็นตอนกลางคืน ก็คงจะไม่ขับผ่านเข้ามาซอยนี้อีกเป็นแน่ ในซอยนี้มันดูไม่ปลอดภัยเอามากๆ แต่ผมก็ยอมรับเลยว่า ไปลุยซอยหมาดุยังดีกว่า แล้วก็เรื่องราวมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งเล่นคอม อยู่ๆเสียงข้อความจากในเฟซก็ดังขึ้น มีน้องสาวขอทักมา ผมได้เปิดกล้องคุยกัน ก็คุยกันได้ไม่นาน ตอนนั้นน่าจะห้าทุ่มกว่าๆได้ ในห้องมีหลอดไฟแค่สองหลอดเท่านั้น คือตรงกลางห้องและในห้องน้ำ ผมนั่งเล่นคอมที่โต๊ะริมหน้าต่าง ข้างหลังเป็นตู้ แล้วก็มีพัดลมติดผนัง จู่ๆน้องสาวก็ถามขึ้นมาว่า ตอนนี้อยู่กับใคร ผมก็บอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้น้องดู คุยกันได้สักพักหนึ่งก็เลยบอกน้องว่า พี่จะขอไปเข้าห้องน้ำ รอแป๊บหนึ่งนะ พอกลับออกมาปรากฏว่าน้องสาวผมได้ปิดกล้องไปแล้ว ผมก็เลยทักถามไปอีกครั้งว่าปิดกล้องทำไม แต่น้องไม่ยอมคุยเปิดกล้อง พิมพ์ส่งมาแต่ข้อความ น้องสาวผมถามว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆใช่ไหม ผมก็ยืนยัน บอกไปว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆไม่มีใครอยู่กับพี่จริงๆและน้องก็พิมพ์บอกมาว่า ตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำ น้องเห็นมีผู้หญิงเดินตามผมไปเข้าห้องน้ำด้วย ผู้หญิงคนนั้นผมยาวใส่เสื้อสีขาวแต่งตัวมอมแมม ผมไม่ได้เชื่อที่น้องผมพูดหรอกครับ คิดว่าน้องมันคงโกหกให้ผมกลัว น้องมันบอกว่าแม่ก็เห็น แถมยังแคปหน้าจอไว้ทันด้วย ทีแรกนึกว่าผมน่ะแอบซ่อนแฟนเอาไว้ แต่พอเห็นผู้หญิงคนนั้นไม่มีขาแบบลอยได้ ก็เลยรีบปิดหน้าจอแชทไป น้องสาวได้ส่งให้ผมดู ผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่า มันคืออะไร พอตื่นเช้าผมไปกินข้าวที่ร้านอาหารริมทางข้างๆโรงแรม ด้วยความที่อยากรู้ก็เลยเอารูปให้ลุงเจ้าของร้านเขาดู ลุงดูสักพักหนึ่ง ก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนที่เคยมาทำงานที่โรงแรมแห่งนี้มาก่อน ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด เธอเคยมากินข้าวที่ร้านนี้เป็นประจำ แต่อยู่ๆเธอก็หายไป และหลายวันจากนั้นก็มีคนพบร่างของเธออยู่ในซอยทางโน้นน่ะ เดี๋ยวนี้เส้นทางนั้นไม่ค่อยจะมีคนผ่านไปหรอกเพราะว่ามันเปลี่ยวมาก แล้วก็มีพวกเมายาชอบไปมั่วสุมกันแถวนั้น ในข่าวเนี่ยเขาบอกกันว่าเธอตั้งท้องด้วยนะ วันนั้นแฟนของเธอก็มาตามหาเธอที่นี่ แต่น่าเสียดายที่ต้องพบเธอในสภาพที่ไม่มีชีวิตแล้ว แฟนของเธอก็เลยนำศพของเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตาย รู้ไหมว่าเธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ที่นี่ในละแวกนี้บ่อยมาก ขนาดขี้ยาในซอยช่วงหลังๆยังไม่กล้าเข้าไปจับกลุ่มสูบยาเลย แล้วก็ได้ข่าวมาว่าพวกขี้ยาเหล่านี้ก็เริ่มตายตามกันไปทีละคนทีละคนจนเหลือแค่ไม่กี่คน ลุงบอกว่าเธอน่ะเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้นี่เอง พอๆกับตอนที่พ่อหนุ่มเข้ามาทำงานได้ละมั้ง เมื่อผมฟังเรื่องนี้จบ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะไม่ได้มีความเชื่อด้านผีหรือว่าวิญญาณอยู่แล้ว ผมยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นได้ไม่นาน วันนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ พนักงานหลายคนลากลับบ้าน เหลือพนักงานไม่กี่คนที่ทำงาน และผมที่อยู่ห้องพักไม่ได้กลับบ้านเช่นกัน ขณะที่ผมกำลังเล่นคอมอยู่ น่าจะประมาณสักสี่ทุ่มได้ ผมได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงดังมาก มันดังมาจากในห้องน้ำ ผมได้ยินก็สะดุ้ง ผมตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร แล้วมันก็เงียบ หลายวันผ่านไป ขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา ผมก็ทำทีเป็นไม่ได้ยินแล้วก็นอนต่อ ในคืนนั้น ผมฝันเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงร้องไห้ที่ปลายเตียง ผมก็ชะโงกหน้าขึ้นไปดู ผมเห็นผู้หญิง ผมดำยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาจับตรงขาของผม ด้วยความที่ผมตกใจ คิดว่ามีคนกำลังมาทำร้าย ผมก็เลยเผลอถีบมันตกจากที่นอน แล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีด ร้องได้สักพักหนึ่งมันก็หายไป และผมก็ได้ยินเสียงทุบประตูห้องน้ำที่ตามมา สักพักเสียงก็เงียบไป แต่จู่ๆมันก็โผล่มาเป็นเงาดำๆรูปร่างผู้หญิงผมยาว ยืนตรงพัดลมที่อยู่ข้างตู้เสื้อผ้า ยืนนิ่งไม่ยอมขยับไปไหนเลย ไอ้เราด้วยความที่โมโห ก็เลยตะโกนออกไปแบบไม่ทันคิดเลยว่า แน่จริงก็ทำให้กูถูกหวยสิเว้ย แล้วอยากได้อะไรนะกูจะให้ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเอามือที่มีเลือดเขียนตรงผนังห้อง ตัวเลขที่เขียนนั้นตรงกับหมายเลขห้องของผม นั่นก็คือ ศูนย์ศูนย์สี่ ผมพอจะจำได้รางๆในตอนเช้า ผมก็โทรคุยกับน้องตามปกติ เมื่อนึกได้จึงฝากให้น้องซื้อหวยให้ ไอ้ผมน่ะไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าผมไม่ชอบเล่นหวยหรือว่าการพนัน พอวันหวยออกรู้ไหมว่าปรากฏว่ามันออกศูนย์ศูนย์สี่ จริงๆแล้วผมดีใจมาก ผมรีบโทรไปหาน้องเลย แต่น้องก็บอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรให้กับน้อง ความจริงผิดหวังมากนะครับ หลังจากนั้นผมก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นผมอยากทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินซื้อรถกระบะสักคัน ก็เลยทำโอทีแบบไม่ได้กลับบ้านขณะที่มีวันหยุดยาวก็ตาม ผมก็ยังไม่ยอมหยุดงาน พอไปกินข้าวที่ร้านอาหารข้างๆ ก็มีหลายคนทักผมว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า ผมก็บอกไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมทำงานผมไม่ได้พัก ช่วงนั้นผมไม่สบายด้วยผมป่วยบ่อย เป็นเป็นหายหาย จนคิดอยากจะกลับไปพักที่บ้าน ผมเข้าไปขอหยุดงานเพื่อกลับบ้านไปพัก พอไปถึงบ้าน แม่ก็ถามว่าทำไมดูผอมจังหน้าตาก็ดูคล้ำลงไปมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปวัด ตื่นเช้ามาแม่ก็พาผมไปวัด วัดนี้เป็นวัดพระธาตุ เดินขึ้นบันไดหลายขั้นจนเหนื่อยเลย แล้วก็เป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในกุฏิ พระท่านก็ทักทันทีเลย โยม นี่โยมพาใครมาด้วยเหรอ ผมก็บอกไปว่าผมมากับแม่ครับ พระท่านบอกว่าอืมไม่ใช่โยมแม่หรอก ผมก็หันหลังกลับไปเพื่อมองอีกครั้ง มันก็ไม่มีใคร พระท่านบอกว่า มีสิโยม มีคนน่ะตามโยมมาดูอีกคนหนึ่ง ผมก็คิดว่าพระท่านคงจะล้อเล่น ผมก็เลยลองถามพระรูปนั้นว่าที่ตามผมมาเนี่ยเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับ ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง และผมก็ถามอีกว่าสวยไหมครับ แล้วตามผมมาจากไหน ท่านก็ตอบว่า โยมน่ะเคยเห็นหน้าเขามาแล้วไม่ใช่เหรอ เขาตามโยมมาจากที่โยมน่ะไปรับคำทักเขา ผมก็เลยถามพระท่านว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านก็ตอบว่าอ้าว แล้วโยมได้ไปสัญญาอะไรกับเขาเอาไว้ล่ะ ผมก็นั่งคิดสักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นผีตนนั้นหรือเปล่าที่ผมเคยบอกว่า ถ้าทำให้ผมถูกหวยอยากได้อะไรผมก็จะให้ แต่ผมเองไม่ได้ซื้อและก็ไม่ได้ถูกนะครับ ท่านก็บอกว่า ถึงแม้ว่าโยมจะไม่ได้ซื้อ แต่เลขที่ผีให้มามันก็ถูกใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ผีมันก็เลยตามมาเอาชีวิตของโยม นี่ดีนะที่โยมนะเป็นคนดวงแข็ง ผีจึงทำอะไรโยมไม่ได้ ในตอนนี้นะ โยมนะป่วยบ่อยใช่ไหม ผมตอบว่าใช่ครับ ท่านก็บอกว่า มันไม่แปลกหรอกที่ผีมันตามรังควานโยม ผมก็ถามว่าหลวงพ่อพอจะมีวิธีไล่ผีให้ผมไหมครับ ท่านตอบว่าโอ้ไม่มีหรอกโยมเอ้ย ถ้าหากว่าโยมทำบุญเสริมบารมีมากๆเดี๋ยวผีมันก็ไปเองนั่นแหละ แต่ต้องรีบทำหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนว่าโยมเนี่ยจะไม่ค่อยจะมีเวลา วันนั้น ผมก็เลยทำบุญกับหลวงพ่อ แล้วผมก็กลับบ้านไป แต่ผมก็ยังไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนัก พอตกกลางคืนมา ผมนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ จู่ๆมันโผล่พรวดออกมาให้ผมเห็นกันจะๆเลย ผมสะดุ้งหัวใจแทบวาย มันโผล่ออกมาจากกำแพง เป็นตัวเป็นๆเลย มันมาชี้หน้าแล้วมันตะโกนว่า กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นที่ได้ยินเสียง แต่ทุกคนในบ้าน ก็ได้ยินเสียงนั้นกันทุกคน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย แม่และน้องรีบวิ่งขึ้นมาถามผมว่า ตะโกนเสียงดังทำไมมันเกิดอะไรขึ้น และผมก็เล่าให้แม่ฟัง และในตอนเช้า แม่ก็พาผมไปรดน้ำมนต์ถึงเก้าวัดเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย ถึงแม้ว่าในใจของผม ยังหวังจะให้เธอกลับมาหาผม เพื่อให้เลขเด็ดกับผมอีกสักครั้งก็ตาม ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ